รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยุงลายและไข้เลือดออกจะหมดไป เมื่อเจอกับมาตรการขั้นเด็ดขาด
Big Cleaning Day เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย
เก็บหนึ่งเก็บขยะ เศษภาชนะขังน้ำ ป้องกันไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย วัสดุเหลือใช้นำไปขายเป็นรายได้เสริม เก็บแล้วรวย
เก็บสองเก็บกวาดบ้านให้สะอาดปลอดโปร่งป้องกันไม่ให้ยุงลายเกาะพัก ขัดล้างคว่ำภาชนะใส่น้ำ เปลี่ยนน้ำในแจกันทุกสัปดาห์
เก็บสามเก็บน้ำกินน้ำใช้ให้สะอาดมิดชิด โดยการปิดฝาโอ่งถัง ไม่ให้ยุงลายลงไปวางไข่
ร่วมทำความสะอาดโดยพร้อมเพรียงกันทุกเดือน
และอย่าลืมกำจัดลูกน้ำยุงลาย
เพื่อป้องกันไข้เลือดออกต่อเนื่องทุกสัปดาห์
Big Cleaning Day เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะเป็นอะไร อาการของเธอมันธรรมดาที่ไหน และเลยมากไปมันคงไม่ดีไม่งาม ไม่ต้องเก๊กฟอร์มไม่ต้องอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม อย่าปล่อยให้ขึ้นมันอันตรายเธอเอ๋ยอยากบอกจังเลยให้เธอรีบไปรักษา เป็นไข้อื่นอาจจะพอรักษาหายหากหากหากแค่กินยา แต่เธอนั้นจะได้ยินเสียงหมอบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่อาการของไข้เลือดออก มันจะมีไข้สูงถ้ามีเลือดออกอาจจะเกินรักษา มีจุดแดงด้วยนะพบที่ผิวหนัง นั่นนะ ฝากสำรวจด้วยนะอาการของเธอปวดตามตัวโอ้โอ้โอ้ วิธีป้องกัน หากบ้านเธอนั้นมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนั่นเป็นพาหะที่เป็นตัวนำโรคร้ายหากเจอที่ไหนกำจัดให้ตายทันที เธอควรจะหมั่นทำตามหลักการหาหาปอและหนึ่งขอ ต่อไปนี้จะได้ยินเสียงหมอบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่หลักการของการป้องกัน คือปล่อยปิดเปลี่ยนปรับปฏิบัติขัดไขจำไว้เถิดนา ยอมสละเวลาป้องกันดีกว่าไปรักษา อย่าได้ฝากชีวิตเอาไว้กับใครเลือดออกเลยโอ้โอ้โอย เป็นไข้อื่นอาจจะพอรักษาหายหากหากหากแค่กินยา แต่เธอนั้นจะได้ยินเสียงหมอบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่อาการของไข้ เลือดออกมันจะมีไข้สูงถ้ามีเลือดออกอาจจะเกินรักษา มีจุดแดงด้วยนะพบที่ผิวหนัง นั่นนะ ฝากสำรวจด้วยนะอาการของเธอปวดตามตัวโอ้โอ้โอย ไข้เลือดออกจะกลับมาอีกครั้งถ้าหากหากหากไม่ทำตาม และเธอนั้นจะได้ยินเสียงหมอบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่หลักการของการป้องกัน คือปล่อยปิดเปลี่ยนปรับปฏิบัติขัดไขจำไว้เถิดนา ยอมสละเวลาป้องกันดีกว่าไปรักษา อย่าได้ฝากชีวิตเอาไว้กับใครเลือดออกเลยโอ้โอ้โอย
ครับก็ตอนนี้นะครับคณะกรรมการชุมชนนะครับซอยวนาวันนะครับลงพื้นที่มาเยี่ยมเยียนประชาชนในชุมชนนะครับ ซอยเจริญนครสิบสี่แยกสิบแปดนะครับ ก็นำไซอาเบตนะครับมา เทนะครับเพื่อเป็นการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกนะครับ ในพื้นที่ของชุมชน อันนี้เราก็หยอดตามท่อระบายน้ำนะครับ ในพื้นที่นะครับที่มันมีน้ำมี มีน้ำนะครับน้ำขัง แล้วก็หยอดไล่หยอดไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็เดินเดินดูในชุมชนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับโรคไข้เลือดออก นี่เราก็ลงลงพื้นที่มารณรงค์นะครับมาเยี่ยมเยียนประชาชนพร้อม สอบถาม ความเป็นอยู่นะครับ แล้วก็ประชาชนชาวชาวชุมชนวนาวันนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีเป็นถังดับเพลิงนะครับ แล้วก็มาดู ตัวถังเพลิงนะครับ ยังใช้ได้ปกตินะครับ ตรงนี้หยอดยัง